เออโอ้โห หน้ากากเต็มหน้าอูพันเก้า bet สาม โอ้ เอาเรื่องนี่เพิ่งปั่นนะคนดู โอเคครับขอกราบสวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบมาพบกับผมอาเฟยไว้เฮ้ยกันนะครับ และเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมซอมบี้กันนะครับ ทุนผมก็พกมาแค่สามร้อยนะครับ และ <coughs> ผมก็จะพาเริ่มไต่ bet กันไปเลยนะครับ แล้วก็จะ ไต่ไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับว่ามันจะแตกไหม เออ เออวายลงช็อตนี้ยังไง ไหลต่อดิ เออ สิบยาวๆยังไง ช็อตนี้ เออ โอ้โห ไม่ไหลวะ bet สาม ทุนสามร้อยเนี่ยวันนี้ จะร่วงหรือจะรอดนะครับ เออโอ้โห หน้ากากเต็มหน้าอูพันเก้า bet สาม โอ้ เอาเรื่องนี่เพิ่งปั่นนะคนดู ของแท้จัด เออ ขอไหลต่ออีกดิ เก้าเก้าเก้าโอ้โหสิบสิบก็ได้ เก้า มาไหม ลงโอ้ยไหลต่อดีครับช็อตนี้ยาวๆขอเก้าแล้วกันวิ วายหายแล้วคนดูมาดิโอ้โห ว้าวของแท้คนดูช็อตนี้ไหลนอกนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ เอาเรื่องของแท้ โอ้โหแตกเยอะจัดคนดูเมื่อกี้เนี่ย โอ้ นี่แค่ไหลนอกนะคนดู โคตรเอา เมื่อกี้ ขอหน้ากากดิเออ สมหวังสั่งได้มาดิ โอ้โหเจ้าผู้หญิงลงช่องนี้นะ หกร้อยแปดสิบสองบาทเอ้ย ค่อยๆเก็บไปคนดูค่อยๆเก็บไป โหขอขึ้น bet ห้าแล้วกัน มาถึงขนาดนี้แล้วนะคนดูเออ bet ห้าแล้วกันขอสิบหมุน ดูดิ มันจะแจกผมไหมวันนี้เออมันแจกมาแล้วสามพันเนี่ยทุนสามร้อยนะคนดู เอาเรื่องหน้ากากข่อยเออข่อยขอหน้ากาก เออ มาอืม เออไหลรัวๆไหลรัวๆโอ้โหหนึ่งพัน แปดสิบเจ็ดบาทนะครับคุณดู โอ้โห เอาเรื่องจัดคุณดูเมื่อกี้เนี่ยคอมโบเมื่อกี้เนี่ย มาดิขอไหลยาวๆเออ ขอยาวๆ เฮ้ย ลุ้น scatter ลงไหมลงไหลต่อก่อน ลง ขอขอขอ ลง ไหลต่ออีกก็ดู ลงไหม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  ช่องกลางขอช่องกลางละกัน มาดิเออโอ้โห อะไรครับเนี่ย เออ ไหลนอกก็ได้ปะมาดิเออช็อตนี้ ไหลไปดิเออ คูณสิบสองมาแล้ว ขอตึงๆขวดยา ของแท้คนดูช็อตนี้ เท่าไหร่เท่าไหร่ หกร้อย มาดิเออ คูณสี่สิบห้าอู้สองร้อยแล้วคุณดู เก้าร้อยแล้ว แตกดีจัดเก้าร้อยสี่บาทช็อตนี้ เออห้าพันแล้วคนดูเอาเรื่อง โอ้ของแท้ผมบอกเลย เออ ขอเข้าฟรีสักทีจะไปละ พอแล้วแค่นี้ โอ้โหไม่ลงว้าว ท่าน โอ้โห ขอไหลช็อตนี้ละกันมา K A เออ Q อะไรเอ้า K เออ J มา ขอ K ก่อนเนี่ยเอา K เอาก่อนเนี่ย โอ้โหขวดยาเพิ่งมา โคตรเสียใจเลยครับคนดู ดูเขาทำผมนี่คนดูพอแล้วผมห้าพันพอนี่ห้าพันพอคนดูทุนแค่สามร้อยนะเนี่ย อุ๊ย ช็อตสุดท้ายเข้าไหม ว่าจะเลิกกันแล้วเนี่ย เออ มาขอสักที ลงไหม โอ้โหช่องสุดท้ายคนดู อ๋อ โอ้ลงแล้วคนดูช็อตนี้ยังไงก็ลงขอกดละกันหืม ขอสัก รอบนี้ขอสักหกพันไปเออ ไหลข้างในเนี่ย โอ้ย ว่าวไปแล้วครับคนดูสี่หมุน โอ้โหห้าหมุน โอ้โห ข้างนอกแจกดีกว่านี้นะคนดู เออดูดูดูเขาทำผมคนดูโอ้โห อะไรครับเนี่ย ข้างนอกแจกโคตรดีดูข้างในอย่างเกลือ โอ้โห โอ้โหอย่าบอกนะว่าแจกสองบาท โอ้โห โอ้วายมาทำไมลูกพี่มาแค่เนี้ย เออ สามหมุนสุดท้ายขอไหลรัวๆละกัน มาดิเออ อือ โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้โห สู้ข้างนอกไม่ได้จริงๆคนดู โอ้โห แบบนี้ยอมครับ แบบนี้ยอมเลย พอแล้วคนดู มันต้องแดกเราคืนแน่เลย ถ้าเราเล่นต่อเนี่ย โอเคครับ ก็พอแค่นี้แหละครับคนดู แล้วก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี
Make 'em spicy, Papa.